นี่นะคะ อันนี้เราจะมาเก็บเรดโอ๊คกันนะคะ วิธีการก็คือ ดึงปรื๊ดขึ้นมาเลยค่ะ ปื๊ดจากกระบะเอ่อจากแผ่นโฟมที่เราได้ใช้ปลูกเขานะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะรากเขานี่ ยาวมากๆ เขามีการเจริญเติบโตที่ดีมากๆเลยค่ะ นี่หน้าตาของเรดโอ๊คนะคะ นี่ค่ะ อายุการเก็บเกี่ยวได้ สี่สิบสี่ วันแล้ววันนี้ แต่ลูกค้า เรียกร้องนะคะ ซึ่งเราก็สามารถจำหน่ายได้แล้ว เพราะปกติแล้วเนี่ย สี่สิบห้า วันเราจะเก็บได้นะคะ ตอนนี้ สี่สิบสี่ วันก็คือพรุ่งนี้ครบ สี่สิบห้า วันเป๊ะ แต่เนื่องจากลูกค้ามาเดินชมแล้วเห็นว่าผักสวยมาก ไม่ไหวแล้วค่ะ อยากทานมากเลย วันนี้ก็เลยเก็บให้เลยนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปใส่ถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็ส่งให้กับลูกค้าที่ได้สั่งจองไว้นะคะ ให้ดูหน้าตาของเรดโอ๊คนะคะ งามมากๆเลยค่ะ นี่นะคะเรดโอ๊ค เดี๋ยวครูให้ดูกรีนโอ๊คอีกสักรอบนะคะ นี่คือกรีนโอ๊คนะคะ นี่ค่ะหน้าตาเขา งามมากๆ สดกรอบสุดๆค่ะ เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ ต้องการเอาไปทานเป็นสลัดหรือว่าเป็นผักสดๆเลยก็ได้นะคะ จากนี้เราก็จะนำเขาไปส่งลูกค้าแล้วนะคะ จำหน่ายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าไม่ได้แพงเลยนะคะ ถูกสุดๆค่ะ แล้วก็ ลูกค้าที่ซื้อไปนะคะ สามารถมาเดินชมที่แปลงได้เลยนะคะ ว่าเรามีวิธีการปลูกหรือว่าวิธีการดูแลอย่างไรนะคะ ให้ผักที่ได้ออกมานี่สดแล้วก็กรอบมากเลย ปลอดภัยจากสารเคมีหรือว่ายาฆ่าแมลงทั้งปวงนะคะ นี่นะคะ